จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน ส่งใจ ให้อยู่เสมอ ห่วงเธอทุกวัน
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่สโมสรบ้านดอยเงินที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ได้มีโอกาสมาร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพ
รักแค่คำ
คุณแม่จุไรรัตน์
คำนี้
จันทรสุรินทร์ซึ่งเป็นภริยาของท่าน
รักคือความอดทน
สส พินิจ จันทรสุรินทร์
ทุกอย่าง
อดีตรัฐมนตรีและสสขวัญใจของพี่น้องชาวลำปางมายาวนานและก็เป็นคุณพ่อของท่านสส
ดูแลช่วยกัน
จรัสฤทธิ์และท่านอิทธิรัตน์จันทรสุรินทร์สสขวัญใจของชาวลำปางพรรคเพื่อไทยมาเป็นเวลายาวนาน ลุงแดงได้มีโอกาสร่วมงานกับครอบครัวจันทรสุรินทร์เมื่อครั้งเรารณรงค์หาเงินสร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจโครงการเปิดสวิตช์หัวใจ หาเงิน เก้าสิบสี่ ล้านบาท เราได้เงินจากงบสสคนละ สิบ ล้านบาทเพื่อมาซื้อเครื่องมือผ่าตัดหัวใจ จนทำให้วันนี้โรงพยาบาลลำปาง มีศูนย์ผ่าตัดหัวใจที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศได้รับรางวัลเลิศรัตน์มาแล้วก็ล้วนแล้วเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของครอบครัวจันทรสุรินทร์และพี่น้องชาวลำปางทุกหมู่เหล่า
แม่เล็กเนี่ยเข้ารักษาโรงพยาบาลผมก็บอกนึกว่าโรงพยาบาลเนี่ยมีเครื่องมือทันสมัย แพทย์ มีคุณธรรม ถือว่าโรงพยาบาลเมืองลำปางเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัย มีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างครบครัน ผมก็นึกฝัน ว่าผมไปอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ ตั้งแต่ภรรยาผมเข้า จนกระทั่งภรรยาตาย เพิ่นอยู่กี่วันผมก็อยู่ตอนผมบ่เคยละเมียผมผมอยู่ตลอดเวลาอยากจะเรียนว่า ความภาคภูมิใจของแพทย์พยาบาลเนี่ยอย่างดีที่สุดลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกผู้ทุกคนแต่ครั้งหนึ่งขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกผู้ทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวจงมีความสุขความสำเร็จแห่งชีวิตมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและโชคดีตลอดไปครับสวัสดีครับ
วันนี้ คุณแม่ จุไรรัตน์จันทรสุรินทร์ได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ ขออานิสงส์แห่งบุญที่ท่านและครอบครัวได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนลำปาง ขอส่งผลให้ท่านได้ไปสู่สวงสวรรค์มีความสุขอันเป็นนิรันดร์กาล ขอให้พวกเราได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วทั่วกันนะครับ พี่น้องชาวลำปางและพี่น้องชาวไทยครับ
เราไม่ทิ้งกัน เรา จะไม่ทิ้งกันนะครับ